ว่าเออโครงการนี้สมควรจ่ายเงินไหม
อืม
สมควร จ่ายเงินไม่จ่ายเงิน ว่าสมควรไหมเรียนกับเพื่อนสมาชิกสักนิดนะบริหารเป็นนายกเนาะ
เออถึง
ซึ่งที่นี้นี่ไม่ให้เกียรติเขียนใส่ไปเพ
อันนะ
พอเขียนใส่ไปเพก็คือหมายความว่าผมถือว่าไม่ให้เกียรติสมาชิกสภา ผมเล่นในที่ประชุมเลยนะใน
อ่า
วันประชุมสภา ผมถือว่าบริหารไม่ให้เกียรติโดยไม่ฉีไม่มาบอกมากล่าวไม่มา ทำเป็นเรื่องเป็นราวการจ่ายประมาณถ้าใช้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราถ้าถูกรอง โดยการที่ว่าจ่ายค่าเดินชาติร่มมันเพื่อรองชาติปกครองอ่ะ
อืม
ศาลปกครองจะลงโทษพวกเราอ่ะ
อืมอืมอืม
ลงโทษเพื่อนอาสมาชิกนะ ผมบอกให้เตือนกวางนะ
อืมอืมอืม
จะทุกเรียกคืนเงินนะประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อันน่ะ
มันมีอยู่แล้วเคสเนี้ยนี่
ซึ่งก็ทุกเรื่องทุกราวกันแล้วขันธ์ปะนะ
ไม่ทุกเรื่องนั้นเนี่ยถือว่าเหมือนกับไปหัวกันกับบริหาร นั้นผมเล่าให้เพื่อนสมาชิกฟัง
อืม
มันอันตรายถึงงานอะไรถึงตามความเป็นจริงกันผู้บริหารที่เสนอโครงการเลยต้องมาปรึกษา กับสมาชิก
ซึ่งคุณว่า
เพื่อเพราะสมาชิกเป็นคนอนุมัติหรือนายกับบริหารต่อไปทำทำได้ ใช่ไหมในโครงการนะต้องให้ตั้งไป
อืมอืม
แต่ว่าไม่ให้เกียรติ ผมไม่ให้เกียรติกับผมถือว่า ผมก็ต้องคัดค้านนี่ โดยตนเองและก็เรียนกับเพื่อนสมาชิกในที่ประชุมว่า หาบริหารไม่ให้เกียรติเพื่อนสมาชิกสภาในการเสนอญัตติแต่ละโครงการ
ซึ่งแสดงว่าคุณก็คัดกับมันน้อยๆแล้วแหละ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่น้อยแล้วคือไม่
มัก
ไม่ใช่คาด
ไม่เห็นด้วย
ไอ้ ไม่ไม่เห็นด้วยในการ ทำงานในในในการเขียนโครงการในการเสนอญัตติ
อืม อืมอืมอืม
ไม่ได้คัดเรื่องส่วนตัวไม่ได้คัดเรื่องไรไม่ได้ไปว่ายิ่งคนเดียวกัน
อืม
คือแร่งในการทำงาน
อืมอืม
ในเมื่อเขา อ่าไม่ให้เกียรติสมาชิกสภาแต่ก็ต้องการที่เจ้าแม่เดินตรงนี้เราก็ต้องมีเหตุมีผลเลย ว่าโครงการนั้นสมควรจ่ายเงินไหมเจ็ดล้านแปดล้าน หกล้านเจ็ดล้านเราก็ไม่สามารถได้
โครงการได้อะที่แกเคยเคยผ่านนั้น
อันนี้โครงการ พวกสะพานบางแพงไปยังไกวกว่า
เออ ครับ
อ่ากุดบาท ที่ ผมบอกให้ซ้อมว่าฮักพัง นายก แทงหนังสือไปกองช้าง
ว่า
ไอ้ แกก็ให้ทำทางระบบเลย ต้องจ่ายเงินเป็นเจ็ดแปดล้านมันไม่มีเหตุอันสมควรเราข้องอย่างดีอยู่
อืมอืม
เข้าใจยัง
เข้าใจ
นั่นแหละผมเล่าเตือนกวาง ที่นี่ก็คือผมเรียนกับเพื่อนสมาชิกสภาก็คือนายกก็แพ้ ในการโหวตเสียง
เออ เออเออ
เพราะเขาขวางผม
แต่คุณเป็นคนนำร้อง
ผมคนนำเลยผมแรงเองเลย
โอ้ร้อยเพื่อนกู
ครับ ถึงกับโครงการที่ว่าที่ไปทำรางน้ำ
<laughs> ไม่เดียด ไม่เดียดที อ่า
อ่าท่อระบายน้ำ
อืมอืมอืม
เป็นที่ลาดเอียงอยู่บนเขาอยู่แล้วน้ำไม่เคยท่วม
เออซึ่งจะไป
ซึ่งตีไปใช้อกลานกาวเส้นละ ซึ่งผมก็เล่งละว่าไม่อ่าให้สมาชิกเขตนูเล่งก่อน กับผมโดยที่ว่าผมเป็นคนในพื้นที่เดิมอยู่แล้วไหนโน่น
เออ
ผมถือว่า
แถวเขตไหนอัน
เขตร่อง ริมเข้าที่ว่าจากบ้านลุงนูนพี่น้องเตอนะ
เออพี่ลงนู่น
ข้าวไปนู่น
อืม
ซึ่งกับผมบอกว่าผมก็ยกมือแล่งเพื่อให้เกิดความเกิดข้อเท็จจริงอะ
เออ
ว่า เรียนเพื่อนเรียนประธานสภาและเพื่อนสมาชิกที่เคารพเนื่องจากผมเกิดในเขตร่องและกับผมรู้ปัญหาดีว่าน้ำท่วมไม่ท่วมตรงนี้ถ้ามาทำไมต้องมาบังคับน้ำ ให้เดินไปในทิศทางหนึ่งทิศทางเลย เพราะน้ำเวลามันลงมาจากที่รับสูงมันจะไปหาที่ต่ำอยู่แล้ว
ใช่มันไม่ท่วมอยู่แล้ว
อ่าถึงที่นี้มาบังคับน้ำไม่ไปทางไหน ไปเข้านอตร่ามก็เอาข้างล่างก็มีนอตร่ามอยู่ไป ไปเข้าในตีเคย
อืม
ถึงพอมาออกนี่มาออกสี่แยกตอนจันเลยมาออกแกอาจารย์นัดแล้วทีนี้คนแกว่าเขาเป็นลาดเป็นไรตรงนั้น
เออลาบลาบนั่นแหละ
ก็ทีนี้ถ้ามาเขาไกลกล้องได้ไหมบอกว่าคนตก
ไม่ได้
ก็ทำ
น้ำท่วมไหม
แนว แนวทางให้มันเข้ามาแล้วให้น้ำมาแล้วบังคับก็
อืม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 
ตามล่ากันคือไม่ต้องบังคับเราก็ไปของเขาอยู่เลยเขาจะลงจากที่สูงแล้วก็ผ่านนุ่น
เออเออเออ ข้าวเทตั้มเออ
ผ่านนุ่นก็เขาลงไปในป่าปั๊มชาวบ้าน
เออ
ป่าปั๊มก็คือเขารับได้อยู่แล้วตั้งแต่
แสดงว่าเช็คออกว่าจะเอางบประมาณ
นู่นมาแล้ว อ่า
อืม
เพื่อที่ทำผมก็ไม่รู้ว่าไปทำเพื่อที่เป็น เงินทอนหรือเคยไปประมูลได้ผมก็ไม่ทราบนะตรงนั้น
อืมครับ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 
จริงไหม แต่ว่า ถ้าเรามองในในภาพความเป็นจริงอะตรงนั้นจะไม่เดือดร้อนเพราะว่าการทำ ทางระบายน้ำไม่จำเป็น
อืม
เพราะน้ำไม่ท่วมเนี่ยเนาะ เขาจะมาทำน้ำไอ้ทำในพื้นที่ที่ราบที่ต่ำใน
ชาว
ในเมืองเมื่อในในลาดบางโนดในเนี้ย น้ำไปไม่ได้เราอาจวิธีการแก้ไขปัญหาใช่ไหม
คุณนี่พัฒนาครับนะเอออย่าอืมคุณเข้าใจหมดเลยสรุปแล้ว
ครับผมไม่ให้
จากออกเล่ <laughs> บอกคุณมาเยอะ
ผมไม่ให้ตรงโครงการสิบ
พอคุณมาอยู่จุดนี้ได้คุณโอเค
สิบเจ็ดล้านผมไม่ให้
อ่านั่นนะ
มันก็เลยโกรธ
อ้าว
หัวใจน้อย
อ่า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 
ไม่ใช่หัวใจน้อยแต่คุณกำลังทำเพื่ออะไรผมก็ไม่ทราบ
เออเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่คุณปกป้องอ่างบ
นี่ ผมปกป้องไม่ตื่นตรงนี้
งบประมาณ ของประชาชน
ผมปกป้องไม่ตื่นก็ประมาณที่ว่ามันมีอยู่ตรงนี้วายใช้เวลาเกิดอุทกภัย
อืมของจริงมานะ
ภัยพิบัติโรคต่างๆที่มาเราจำเป็นต้องใช้
เวลาของจริงมางบนั้นเอาไว้ใช้
ของจริงมาบางทีมันโควิดมาไหม
เออ
เราก็จ่ายค่าเดินทางร่มได้ แต่ถ้าพวกผมเอาไปยกมือ